สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องก็มาแนะนำหน่วยหนังนะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งทางผมก็ได้นำคลิปบางส่วนแล้วก็ภาพผลงานของหน่วยนะครับ จากเพจทาง Facebook นะครับ มาจัดทำรวบรวมเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาไกลหน่อยนะครับ อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ พบกับหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยบิ๊กบิ๊กครับหน่วยใหญ่ๆแห่งเมืองพิจิตรนะครับ ในตอนนี้น่าจะใหญ่สุดนะครับ ในเขตจังหวัดพิจิตรนะครับ หน่วยนี้ก็คือพิจิตรภาพยนตร์นะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงครับ หน่วยแรกนะครับ ที่ทางช่องเราได้มีโอกาสได้ติดตามนะครับ ทางเพจใน Facebook นะครับ ในจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่หน่วยใหญ่ทีเดียวนะครับ เป็นหน่วยหนังที่ใช้กันสองระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบฟิล์มแบบเก่านะครับ แล้วก็ระบบดิจิตอลสมัยใหม่นะครับ ทางพิจิตรภาพยนตร์ก็รับฉายทั้งสองระบบนะครับ แฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเขตพิจิตร และก็ในเขตจังหวัดใกล้เคียงก็คงจะพอได้สัมผัสมาแล้วนะครับ ผลงานนั้นยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟแสงสีเสียงต่างๆนะครับ พิจิตรภาพยนตร์นั้นทำได้ดีทีเดียวนะครับ พบกับผลงานมืออาชีพนะครับ ในเขตจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็แนะนำนะครับ หนังกลางแปลงนะครับ พิจิตรภาพยนตร์นะครับสำหรับเบอร์โทรของพิจิตรภาพยนตร์นะครับ ทางช่องก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ในหน้างานปีนี้นะครับ แล้วก็ปีไหนๆนะครับ ทางพิจิตรภาพยนตร์ก็เตรียมหนังใหม่นะครับ ในสังกัดไว้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งนะครับ มีให้เลือกกันมากมายนะครับ แล้วก็ระบบฟิล์มนะครับ ก็จะมีหนังให้เลือกกันเยอะนะครับสำหรับแฟนๆนะครับ หนังกลางแปลงนะครับ อยากจะจ้างหนังที่มีสองระบบก็แนะนำเลยนะครับ พิจิตรภาพยนตร์นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับสำหรับเรื่องราวของพิจิตรภาพยนตร์ในวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นหน่วยหนังจังหวัดอะไรนั้นนะครับ ทางช่องของเราก็จะนำมาจะทำเป็นเรื่องราวเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ